พามาคาเฟ่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ บ้านแมะคอฟฟี่ เป็นคาเฟ่ที่อยู่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี อยู่ใกล้ๆกับวัดเขาสุกิมนะคะ แล้วก็มีขนมอยู่ในตู้เนี่ยมากมายอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาอยู่ใกล้ๆเขานะคะ ไม่ใช่ถนนเมนด้วยนะคะ แต่ขนมเนี่ยมากมายหลากหลายตื่นตาตื่นใจ แล้วที่สำคัญนะ เห็นเครื่องกาแฟไหมคะ เห็นเครื่องก็รู้แล้วว่ากาแฟเขาต้องอร่อยแน่เลย นอกจากกาแฟขนมนะก็มีอาหารด้วยนะคะ อาหารเนี่ยถือว่ารสชาติดีเลย แต่ละอย่างนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟเนี่ยแหละค่ะ มีทั้งชาแล้วก็มีขนมนะคะ ราคาขนมของเขาเนี่ยตกชิ้นหนึ่ง100กว่าบาทนะคะ แต่ถือว่ารสชาติดีสมราคา